มาจ้า วันนี้จะพาไปชมโซนเมืองเก่าของยโสธรนะคะ แล้วก็จะพาไปวัดหลวงตาพวงนะคะ หรือวัดศรีธรรมารามนะคะ ที่ตั้งของวัดเนี่ยจะอยู่ติดกับริมน้ำชีเลยค่ะ ถึงแล้ว เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เงียบแล้วก็มีลมพัดเบาๆนะคะ สถานที่ตรงนี้ตอนที่หลวงตาท่านมรณภาพนะคะ เป็นที่สำหรับจัดพิธีเผาท่านนะคะ หลังจากนั้นก็สร้างเป็นเจดีย์ขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะคะ ด้านใน